จังหวัดน่านเป็นหนึ่งในพื้นที่เฝ้าระวังยาเสพติดค่ะ หลังพบว่าขบวนการค้ายาเสพติดบางส่วน ใช้ชุมชนบนพื้นที่สูงเป็นแหล่งพักยาเสพติด โดยเหตุปะทะกันระหว่างทหารตำรวจกับกลุ่มผู้ค้ารายย่อยในพื้นที่ตำบลเสนียนทำให้ชาวบ้านเกิดอาการหวาดผวา แต่ก็ยืนยันว่าผู้ค้ายาเสพติดนั้นเป็นเพียงคนส่วนน้อยในชุมชนเท่านั้นค่ะ
แม้จะผ่านมากว่า 3 สัปดาห์แล้ว แต่ชาวบ้านละเบ้ายาตำบลเสนียนอำเภอเมืองน่าน ยังคงผวากับเหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่ปิดล้อมหมู่บ้าน และการยิงปะทะกลุ่มผู้ค้ายาเสพติด จนทำให้พันเอกเศรษฐพลเกตเต็ม เสนาธิการมณฑลทหารบกที่ 38 บาดเจ็บสาหัส ผู้ใหญ่บ้านเปิดเผยว่าที่ผ่านมาชุมชนได้ประกาศสงครามกับยาเสพติดอย่างชัดเจน และมีเพียงบางคนที่เข้าไปพัวพันกับยาเสพติด แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้ชาวบ้านถูกมองว่ามีส่วนร่วมในขบวนการนี้
การออกข่าวออกสื่อไปเนี่ย มันเหมารวมเลยว่าชนเผ่านั้นชนเผ่านี้นะ ว่ามีการค้ายาเสพติดต้องไล่ออกจากพื้นที่ให้หมดต้องไปเผาบ้านเลยเผาเรือนเขาอะไรไปไล่เขาเนี่ยผมว่ามันข่าวบางข่าวนะบาง ที่มันไม่ถูกต้องนะฮะ ที่ผมต้องพูดแบบนี้นะก็คือคนไม่กี่คนเองนะ
พื้นที่ซึ่งติดกับชายแดนประเทศลาว และมีชุมชนบนพื้นที่สูง 13 อำเภอ จากทั้งหมด 15 อำเภอ ทำให้จังหวัดน่านเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่หน่วยงานด้านปราบปรามยาเสพติดเฝ้าจับตามาโดยตลอด โดยพบกลุ่มผู้ค้ายาเสพติดรายย่อยเข้ามาอาศัยกับญาติเพื่อใช้เป็นแหล่งพักยาเสพติด
เป็นกลุ่มเล็กๆและจำนวนยาไม่มากน้อยมากถึงแม้ว่าเมื่อเดือนก่อนนู้นจะมีการปิดล้อมตรวจค้นที่บ้านบ่อหอยภักดีธรรมได้ยาจำนวน 70,000 กว่าเม็ด ก็ไม่ใช่รายใหญ่มาเป็นครั้งคราวเข้ามาไม่เหมือนกับทางจังหวัดน่านจังหวัด พะเยาหรือว่าจังหวัดเชียงรายหรือเชียงใหม่ที่จะมีจำนวนเป็น จำนวนมากๆนะเป็นแสนเป็นล้านนะ
ข้อมูลจากแผนการทำงานปี 2559 ของสำนักงานปปส.ระบุว่า แม้จากการปฏิบัติการแม่น้ำโขงปลอดภัย จะสามารถปราบปรามแหล่งผลิต สกัดกั้นการลำเลียง รวมทั้งจับกุมยาเสพติด เคมีภัณฑ์และสารตั้งต้นได้เป็นจำนวนมาก แต่กลุ่มผู้ค้ายายังสามารถผลิตยาเสพติดได้ไม่จำกัด โดยพื้นที่นำเข้ายังคงเป็นภาคเหนือ โดยเฉพาะเชียงราย เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน และหากมีการตรวจเข้ม กลุ่มผู้ค้ายาจะเปลี่ยนเส้นทางไปยังภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ด้านจังหวัดเลยและหนองคาย พิเชษฐ์ ตันติโรจนกุล รายงาน